เป็นแค่ไรเดอร์อะรู้ไหมว่ารองเท้าที่กูซื้อมา แล้วใส่อยู่มันแพงขนาดไหน กูถามมึงจริงๆส่งของเนี่ยเหงื่อออกทั้งวันเลยคิดจะอาบน้ำไหมขับรถเนี่ยสกปรกโสโครกมีตังค์เติมน้ำมันไหมเงินเดือนเยอะป่ะฮะกูถามหน่อยเงินเดือนมึงเยอะป่ะโอ้โหดูจากทรงแล้วจะกระจอกว่ะหมวกกันน็อกก็เก่าไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์กูอยากกามโยกว่ะอยากเบี้ยวอยากโดนแก๊ปซัดไปสัตว์มึงไปหางานทำดีๆไม่ได้วะกูถามจริงฮะไม่มีปัญญาทำอย่างอื่นแล้ววะกูบอกแล้วไงว่าตอนเรียนให้มึงตั้งใจเรียนเข้าใจป่ะถ้ามึงตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกอะแบบที่กูบอกอะสมัยตอนเรียนอะมึงก็คงจะได้งานทำดีๆแล้วแหละ <laughs> ไอ้สัตว์ ใส่ชุดเหม็นโสกังเหมือนขี้หมาเลยอะ
หยุด
หรือว่า
จริงๆแล้วอ่ะ ผมจะไปส่งบ้านฝั่งนู้นคือพี่มาด่าผมทำไมก่อนคืองงไปหมดไงสมองผมงงไปหมดผมมาส่งของในบ้านนี้หรือเปล่าก็ไม่ใช่มาด่าผมอีกไปแล้วนะพี่ ไร้สาระที่สุดอ้าวเดี๋ยวก่อนแล้วบ้านหลังไหนวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่เป็นอะไรล่ะพี่บ้านในเลข248อะไรเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะ ข้างหน้าขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ใช่
เคยอยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อน
พอแล้วไม่ต้องมาแล้วจ้ะ
ไปส่งของตรงนี้ไง
มึงต้องเริ่มอยู่ข้างหน้า
ไปส่งของไปอะ
บ้านอยู่ข้างหน้า ไปทาง บ้านอยู่ข้างหน้า